สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้มี ชุดกองทัพนักข่าวเริ่มทยอยมากันที่หน้าบ้านลุงพลป้าแตนแล้วนะครับ วันนี้ป้าแตนจะมีการไป รายงานตัวที่ สน.กกตูมประมาณสี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ทีมนักข่าวก็ทยอย ทยอยมากัน เยอะขึ้นแล้วนะฮะ
เรื่องร้ายๆเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าคิดในแง่ดีคืออมรินทร์อาจจะ เสนอข่าวลุงพลดีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุยกันแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม
ไลฟ์สดสวัสดีครับ
ขึ้นไลน์เหรอ ก็ เอฟ ซี ต้องดูเนาะนะครับ ว่าเออช่องไหนเป็นยังไงยังไงเนาะนะฮะแต่ผมคิดว่านะ ผมคิดว่า ไม่แน่นะครับ คุณพุทธนะ คุณพุทธอาจจะเสนอข่าวลุงพลในแง่ในด้านดีบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่า บางทีบางครั้งมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบ เออ อาจจะเคยมีปัญหากันอะไรกัน แต่ว่าบางทีถ้ามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะ ถ้าวันวันหนึ่ง ถ้าคดีมันปิดได้แล้วลุงพลไม่ใช่คนร้ายนะครับ ผมคิดว่าวันนั้นนะครับ ช่องนะครับช่องอมรินทร์ต้องเสนอข่าวที่ดีอย่างแน่นอนเนาะทุกคนเนาะนะครับ ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะครับ ผมนะฮะ ผมคิดว่าใช่นะครับ ผมนะ ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะ วันนี้นะก็หลายช่องนั้นที่มานะครับ ก็อมรินทร์ก็มาถึงช่องสามช่อง
ผมยังไม่ได้คลิปอยู่
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่ป้าแตนจะไปที่สน.กกตูมแล้วนะฮะ ชุดทีมกองทัพนักข่าวก็ทยอยพากันมาตั้งกล้องฮะ ในรอบบริเวณเนี่ยทั้ง
เอาละครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ส่งรูปหัวใจแดงแดงมานะครับขอบคุณมากครับแล้วก็สวัสดีค่ะสภานะครับ
สองฝากฝั่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสถานการณ์ยามนี้นะฮะที่ บ้านลุงพลป้าแตนแห่งนี้นะครับ ภายในบ้านก็ยังไม่ออกมานะครับยัง ยังไม่ออกมานะครับ
คุณมมมมม แล้วก็สวัสดีครับคุณดาดา
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลนะฮะขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมนะฮะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เต่าทองถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลสวัสดีครับ